สวัสดีครับผมน้องไม้นะครับ หลังจากไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เพิ่งมีเวลาไม่กี่วันนี้นะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาช่อนนะครับคลองนะครับนี่ครับ ค่อนข้างจะรกนะครับ ก็มากับเหยื่อ เหยื่อตัวใหม่ของค่าย js นะครับเนี่ยอันนี้ชื่อเหยื่อ กบยาง js นะครับเวอร์ชั่นสองนะครับเนี่ยรูปร่างก็ สามจุดห้า เซนนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ปลากัดไม่ต้องส่งไม่ต้องวัดเลยนะครับ ก็ ไม่ต้องส่งนะครับ ก็วัดเลยนะครับเนี่ย เบ็ดไม่ต้องห่วงนะครับหนึ่งโอแนบสนิทกับตัวเหยื่อไม่มีติดกิ่งสวะง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเลาะตีไปเรื่อยๆนะครับ เลาะตีจากขึ้นตะลิ่งไปนู่นเลย มา กัดแล้วนะครับ กัดแล้วครับส่งสายนะครับ สายกำลังเดินนะครับ กัดแล้วกัดแล้ว ไม่อยู่นะครับ ตัวเล็กนะครับ เห็นไหมครับตีขึ้นตะลิ่งอย่างนี้แล้วกด อย่างนี้ครับแล้วก็เหมือนกับเขียดโดดลงน้ำครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนมาครับแต่เมื่อกี้นี่ดู ตัวเล็กนะครับ ดูใหม่ดูใหม่ น้ำที่นี่ก็ นะครับตีขึ้นตะลิ่งลากลงมานะครับ มันจะเหมือนกับเขียดโดดลงน้ำครับจุ๊บจุ๊บอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วกัดแล้วไม่รู้เห็นจอดกัดหรือเปล่านะครับ ไม่โดนนะครับ กัดแล้วตรงนี้กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว สนุกสนุก โน่นนะเนี่ย ขออนุญาตนะครับ กัดรอบแรกไม่ถูกนะครับ นู่นครับติดกิ่งไม้อยู่นู่นครับเนี่ยเนี่ยดิ้นอยู่เนี่ยออกแล้วครับ ออกแล้วนะครับ นะ ปลาช่อนนะครับดูตัวนะครับ งัดขึ้นมาเลยนะครับโอ้โห ดูตัวครับ โอ้ ไม้เดียวโดนเลยนะครับ ดูเลยนะครับกัดไปครับ นะ กัด กบยาง js นะครับเวอร์ชันสองครับดูตัวครับ โอ้โห ใหญ่มากนะครับนี่ครับ กับปลาช่อนคลองนะครับนี่ครับดูครับเหยื่ออะไรครับ ขออนุญาตนะครับ ดูนะครับ กบยาง js นะครับเนี่ยครับ กับผลงานปลาช่อนคลองนะครับไซส์โอ้โห ตัวนี้ต้องมี โลได้ครับเนี่ยครับ ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ นะครับกับกบยาง js นะครับสีดำนะครับปลาช่อนคลองบ่ายๆนะครับ สวยงามครับสุดยอดมากครับ